ก็สวัสดีนะเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวผมจะให้ดูเปตอง คู่ผสมอายุ110 ปีครับอันนี้นัดตัดเข้า4ทีมสุดท้ายครับถ้าใครแพ้จะตกรอบทันที พี่ตุ๊กเข้ามาถือว่าหลุดนะครับเท่าที่เห็นลูกพี่เขาเข้ามาเข้าไปตองดีมาก นั่นไง ลูกเข้าเสียเปรียบกันแล้วครับแบบนี้ เพราะตึ๊บต้องตีก่อนเลยครับแบบนี้ พอตึ๊บต้องตีครับ จอดด้วยครับ โอ้โหยังเกือบเปลี่ยนนะฮะ เข้าไปต้องดีมาก ดูลูกเข้าอีกลูกหนึ่งครับ แกลากแก่นนะหลุดนิดนึง ลูกนี้เหมือนจะตีแล้วครับเพราะว่าคุมอยู่2ลูกสวยอยู่ ดีลูกนี้ปั้งไม่โดนนะ เหมือนจะช่วยเข้าแล้วครับลูกนี้ป้อง เปลี่ยนด้วยมั้งครับ ดูลูกเข้าอีกลูกหนึ่งเปลี่ยนครับลูกนี้ นี่โค้ชตึ๊บจะตีครับ
เขาได้เกินสามว่าโกงเรา
ไม่ถูกแล้วยังมีอะไรอีกลูกหนึ่งครับ อบ ได้ลูกจอดครับ
โอ้มาไม่โดนแกนโดนกี่มันวัดกันเลย
ดูนะครับพี่ตุ๊กจะเข้าทำแต้มเพิ่มได้กี่แต้ม ได้ด้วยครับ
แรกโดนไปก่อนนะ
ให้เขาเรียกมาดูก่อนนะ ดูจะตกประมาณนั้น ก็ได้ไหมครับได้3เลย4แต้มครับ ดูต่อครับรางที่2ครับ ทีม น่าจะเป็นทีมรักกตัญญูไม่แน่ใจนำทีมจากราชบุรีไป4แล้วครับหัวแรก พี่เขาตีครับลูกนี้ถูกครับ
ไอเอสนี่แพ้เลยนะถูกนะลูกเนี้ยแพ้เลยนะ แพ้เลยเพราะพี่ดีขาไปหมด
ดูพี่ตุ๊กเข้าอีกลูกหนึ่งครับ อันนี้ก็ยังเข้าสวยอยู่ครับ
พี่สาวสุราษฎร์ ภาคเป็ดเขาเก่ง พี่สาว
ดูลูกตีลูกนี้อีกลูกครับ
เขาเรียกเหรอ จุ๊บจุ๊บ
ลูกนี้พี่ตุ๊กต้องไม่หลุดนะครับ
เดี๋ยวคนเสื้อเหลืองไหนใหญ่ น้ำตาจะไหล
เปลี่ยนครับ ดูพี่เขาตี ตีลูกนี้ลูกที่3ครับ
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว ผมนั่งมอง พี่สาวผมไม่เกี่ยวกันพี่สาวมีปัญหา
อ๋อพี่เข้าดีมากเลยครับ
พี่สาวผม พี่สาวผมจินตนาทองเทพที่ต้องลง ภาคไป นี่ผมมาเองพี่สาวผม เขาเก่ง
โค้ชตุ๊กต้องตีครบ3ลูกนะครับ ดูนะครับ นั่นไงครับนั่นไงครับไม่ตายด้วยมั้งผมดูละ ไม่ตายครับ แต่ลูกก็ยังเหลือ 2-2 กันอยู่ที่ว่าใครจะพลาดครับตอนนี้ ถ้าพี่เขาเข้าได้เปรียบหนึ่งลูกดูเขาจะเลือกตีหรือเลือกเข้า เลือกตีครับเผื่อ follow จอด นั่นไง ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับ ดูครับตีเพื่อรับหนึ่งครับถ้าตีผิดจะเสียหนึ่ง ให้ดูลูกตีลูกนี้ครับ ถ้าเข้าก็ได้หนึ่งตีก็ได้หนึ่งถ้าถูกประมาณนั้น จะดูว่าพี่เขาจะเลือกเข้าหรือตี เข้าไปต้องดีมากครับระยะนี้ไม่น่าหลุด เหมือนจะเลือกตีครับเพื่อ follow เอาลูกตีจอด โอ้ยผิดเสียแต้ม
3 แต้มไหมนะ
โอ้โห ดูต่อครับคะแนนเหมือนจะ5-0นะ เข้าไปตรงดีทั้งสองทีมครับตอนนี้ ก็ตึ๊บเลือกอะไรเลือกตีครับ ดูโค้ชตึ๊บจะตีลูกนี้ครับเลือกตีครับ เจาะ ไม่ไปครับ ลูกล่างไม่ไป อุ้ยลูกนี้ตีผิดแล้วครับ ตอนนี้ต้องเข้าคุมอย่างเดียวแล้วมั้งครับ โอ้ลูกหมดแล้วด้วย ดูเขาเติบตีอีกลูก โอ้โห
ตีได้ตีรับสอง
ดูลูกตีตกสุดสวยครับ ว้าว พี่เขาเหลือลูกหนึ่ง โอ้โหเข้าไปตองลูกนี้ มันจะงามอะไรป่านนั้น
เข้าไปดีกว่า เขาตีลูกไม่ออก ลูกอัดอยู่ เขา แต่มันติดลูกมันติดมันตีไม่ออกอยู่แล้ว เข้ามาหนึ่งก็หนึ่ง
พี่ตุ๊กจะเข้าหนึ่งครับลูกนี้แก้เกมกันดีมากว่าเข้าได้จริงๆด้วย แล้วก็เป็นกี่แต้มละ6ครับ ตอนนี้คะแนน 6-0 แล้วนะครับ คู่นี้ใครแพ้จะตกรอบนะครับ ตุ๊กสุดสวยเข้าดีด้วย
มาดีกว่า
ดูพี่เขาจะตีครับตีแม่นมาก ปั้งนะไม่ตายครับมัน ดูพี่เขาเข้าครับโอ้หลุดนิดนึง เกมบีบครับ ลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ ต้องตีแล้วครับ ลูกนี้ต้องถ่ายเกมไม่ได้นะครับไม่งั้นจะเสียเปรียบเยอะ โดนนะครับ
โอ้แรงว่าแรง ทำไมเข้าแรงจังเลย
คอตึบจะตีครับลูกนี้ บล็อกโอ้ยตีจอดด้วยครับ โอ้ ตอนนี้คมดีมาก
โอ้ผมตีเปิดผมตีผ่าน
ต้องช่วยกันคุมแล้วครับโอ้โหมาตีแตกเอง ดูนะครับถ้ากดตึบตีถูกสองลูกนี้พาเลทเข้าแต้มอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
เมื่อกี้โดนระยะไกลไว้โอ้โห
ครับ ตายด้วยครับ
ลูกบอลนี่ของเรา
ของเรา
เรามาเป็นของเรา
มีหมูเข้าไปตองหลุดอีกสนามหนึ่ง ลูกนี้ไม่ตีครับเพราะว่ากลัวช็อต ขึ้นมาอยู่ที่2แล้วเหมือนเขาจะตีนะ ดูนะครับว่าจะตียังไง ลูกนี้มีโอกาสลั่นนะครับเปตอง โอ้ไม่ลั่นด้วย3แต้มเลยครับ
เอาพี่กัดฟันทีอ่ะ ตีละสี่ ตีเป็นห้าที
ติดเป็น5ไม่เข้า4เลยครับ
หกแล้วครับ
6แล้วเหรอ เอากะจะให้ตีติดจอดว่างั้นครับเอาดูนะครับ
อย่าไปชอบเลย
โอ้ย
ห้านะพี่นะ
อะไรของเธอ
ก็เอาอะ
โอ้เกมจริงด้วย
ไม่ได้แต้มเลยนะ
แบบนี้เธอฟุกนี่ว่ะเธอไม่ใช่ฝีมือ ตุกสุดสวยโยนเอาไม่ฟุกนะครับเห็นเขาตีถูกทุกลูกอยู่ ได้ตี3ลูกไม่ใช่เหรอเกมนี้ ตีถูกทุกลูกอยู่ครับไม่ฟุกหรอกครับ